กลับไปที่สวกลับไปที่สว
ค่ะ เลือกสวสองร้อยคน อืม
ไอ้ลุงตรงนาง
ค่ะ
เลือกสวก็เลือกกันไปแล้วสองร้อยรายชื่อว่าที่สวก็ได้เห็นกันแล้ว
ค่ะ
อีกหนึ่งร้อยรายชื่อสำรองก็ได้เห็นกันแล้ว
ก็เห็นแล้วเปิดมาหมด อืม
แต่ดูเหมือนยังมาลุมมาตุ้มไอ้ลุงตรงนางทำท่าจะไปต่อได้ยาก
ค่ะ อืม
ดังนั้นอยากจะตั้งประเด็นในเบรกนี้ว่าทางออกเลือกสวมันอยู่ตรงไหนจะไปต่ออย่างไร
ค่ะ ถ้าทำอะไรได้ก็ไปหาทางออกกันแล้วกัน
ชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งนะ
อืม
เฉพาะเมื่อวานมีสี่กลุ่มด้วยกันออกมาเคลื่อนไหวเพื่อที่จะคัดค้านการเลือกสว
ค่ะ อืม
ตั้งแต่คุณจตุรันไปฟ้องศาลปกครองให้เบรกการประกาศรับรองผลการเลือกสว
ค่ะ
ตามมาด้วยคุณคุณจักรพงศ์
อืม
ก็สวสอบตกนี่แหละ
ค่ะ
ก็ไปร้องคัดค้านสองร้อยรายชื่อ
อืม
คุณพานิชเจริญเผ่าก็ไปร้องคัดค้านผู้ชนะได้เป็นว่าที่สว
เออ ว่ามีปัญหา
ทางด้านแรงงานโอ้เยอะกันไปหมด
อืม ค่ะ
ถ้าฉะนั้นทางออกมันอยู่ตรงไหนเราจะไปกันที่
ค่ะ ดรเจษฎ์ โทณวณิชค่ะ ประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย เป็นอดีตที่ปรึกษากลทนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์เจษฎ์ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีครับคุณดนัยครับ
ค่ะ
คือขณะนี้มันมารุมมาต้มกันซะเหลือเกินเนี่ยนะครับดูเหมือนวุฒิชุดปัจจุบันก็เขย่าอยากให้มีการ
ครับ
reset เลือกสวกันใหม่ขณะเดียวกันบรรดาสวสอบตกก็ออกมาร้องคัดค้านการรับรองผลท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวายในมุมมองของอาจารย์เจตอาจารย์คิดว่าทางออกเลือกสวครั้งเนี้ยมันมันจะต้องออกกันอย่างไรเพื่อให้มันไปต่อได้ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ มีช่องทางไหมคะ
คือผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันมีกรอบของการควบคุมการเลือกกันเองให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมถูกไหมครับ
ครับครับ
ค่ะ
และมันเป็นเรื่องของก่อนการประกาศผลเลือก
ครับ
มันก็ควรจะดำเนินการตามมาตรา ห้าสิบเก้า ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสว
ครับ
คือในมาตรานั้นเขาบอกเลยนะครับว่าถ้ามันมีเหตุอันควรสงสัยคืออย่างนี้ที่ขีดเส้นใต้นะครับ
ครับ
หลายคนเนี่ยมักจะไปพูดอย่างนี้ว่าจะตัดสิทธิของใครโดยเฉพาะสิทธิที่เกี่ยวกับการเลือกกันเองสิทธิเลือกตั้งสิทธิสมัครรับเลือกตั้งอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องให้ชัดเจนอะไรมันไปเทียบกับกรณีของกฎหมายอาญาในเรื่องของการจะเอาใครเข้าคุกหรือว่าการจะประหารชีวิตใครที่จะต้องสิ้นสงสัยมันไม่ใช่
ครับ
ในเรื่องนี้เขาบอกถ้ามันมีเหตุอันควรสงสัยนะหมายความว่าถ้าเกิดสงสัยเช่นเอ๊ะมันมีโพยจริงหรือเปล่าวะ
ครับ
เอ๊ะมันไปตกลงกันมันไปฮั้วกันหรือเปล่ามันจ่ายเงินกันหรือเปล่านี่ควรสงสัยละ
ครับ
ว่าการเลือกนะมันไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมซึ่งตอนนี้คุณดนัยคุณอมรรัตน์ผมและผมว่าคนทั้งแทบทั้งประเทศอะสงสัยไหม
สงสัย
ค่ะ สงสัยค่ะ
อ่ะถ้าสงสัยเนี่ยกกตไม่สงสัยเหรอ ถูกไหมครับขออภัยถ้าเกิดพวกเราทั้งหลายสงสัยมันก็คือมันมีเหตุอันควรสงสัย
ครับ
พอมันมีเหตุอันควรสงสัยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราสงสัยตะพึดตะพือนะโพยก็มี
อืมข้อมูลออกมาหมดอืม
การ พูดคุยกันก็เกิดไอ้ที่บอกว่าไปวิ่งเต้นกันไปจ่ายเงินกันอะไรก็มีกันไปทั่ว ก็สั่งระงับยับยั้งแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกการเลือกไปเลยก็ได้หรือสั่งให้มีการเลือกใหม่ก็ได้นะครับ
ครับ
หรือบอกบอกก็คือนับคะแนนใหม่คือตอนนี้มีคนเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่
นับใหม่เลือกใหม่ได้หมด
ค่ะ
นับใหม่เลือกใหม่ได้หมดอ่า
ได้หมดเลยนะครับคือเนื้อออกไหมว่าระงับอ่ะมันมันเลยขั้นนั้นละ แต่สิ่งที่ระงับได้อย่างหนึ่งก็คือว่าก็ยังไม่ต้องประกาศผลถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็จะยับยั้งจะยับยั้งเรื่องอะไรก็ว่าไปดิแก้ไข
อืม
ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันเป็นปัญหาที่ท่านไม่ได้ทำก็ทำไปท้ายที่สุดเนี่ย
ครับ
ผมว่าณจุดนี้ อย่างบอกๆต้องนับคะแนนใหม่
อย่าง
อ๋อ
คุณ
เบาๆ
อย่างเบาะ
ดนัยคุณ
นับคะแนนใหม่
สุดนะ
อมรรัตน์
อืม
ผมดูจากหลักฐานที่หลายๆท่านนำเอาออกมาเราไม่พูดถึงว่าใครแพ้ใครชนะใครนะครับ
ครับ
มันเป็นไปได้ยังไงที่การเลือกสมมุตินะพวกเราสามคนนะ ต่างคนต่างได้เลือกคนห้าคน
ครับ
เป็นไปได้ไหมครับเราเลือกเลขเดียวกันเลยห้าคน
ครับ
และแถมไม่พอเป็นไปได้ไหมครับแบบแผนเดียวกันเลยเช่นเลือกยี่สิบสอง สามสิบแปด ห้าสิบหก หนึ่งร้อยสิบ สองร้อยห้าแบบนี้เรียงกันห้าเลย
ครับ
แล้วเราสามคนเขียนเหมือนกันเป๊ะเลยมันเป็นไปได้ไหม
อืม
อืม
แต่เขาบอกว่าแบบนี้มีเป็นร้อยก็ทำไมไม่นับใหม่แบบที่ต้องมีการตรวจบัตรเลย
อืม อืม ครับ
ว่าบัตรแต่ละใบเนี่ยมันมีลักษณะนี้ไหมถ้ามันมีลักษณะนี้เนี่ย มันไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมอยู่แล้ว
ครับ
มันก็ต้องเริ่มใหม่หมดอ่ะ
ครับ ครับ อย่างน้อยที่สุดนะ เพื่อให้สังคมคลายใจก็คือกกต.ควรอาศัยอำนาจตามมาตรา
นับคะแนน
ห้าสิบเก้า แล้วก็สั่งให้มีการนับคะแนนใหม่ ถูกไหมฮะ
ได้อย่างน้อยที่สุดนับคะแนนใหม่ถูกต้องครับ
ครับครับทีนี้ทีนี้การนับคะแนนใหม่มันก็ต้องย้อนกลับไปที่ประเด็นตั้งต้นนิดหนึ่งก็คือไอ้การแลกโหวตเราก็เชื่อว่ามันมีอยู่จริงการบล็อกโหวตเราก็เชื่อว่ามันมีอยู่จริงทีนี้ไอ้การนับคะแนนใหม่ มันจะนำไปสู่ประเด็นบล็อกโหวตแลกโหวตนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องถามก่อนว่าบล็อกโหวตแลกโหวตมันผิดไหมเออ มันผิดไหม
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า แลกโหวตเนี่ย ไม่ผิด
แลกโหวตไม่ผิดอ่าโอเค
อืม
บล็อกโหวตเนี่ยนะครับไม่แน่
ไม่แน่
มันขึ้นอยู่กับว่าบล็อกแบบไหน
ไม่แน่แล้วบล็อก
อืม
นะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในระบบแบบนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นการเมือง
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้เป็นการเมืองแบบที่ไปเดินหาเสียง
ครับ
แต่มันเป็นการเมืองแบบที่ใครจำนวนหนึ่ง เห็นว่าตัวเองเป็นผู้แทนได้ในลักษณะนี้
ครับ
แล้วเข้าสู่กระบวนการ
ครับ
ท่านที่เข้าสู่กระบวนการรวมถึงท่านที่อยู่นอกกระบวนการก็ต้องรู้ครับว่า
ครับ
วิธีการแบบนี้มันมีวิถีทางของการพูดคุยกันอยู่แล้ว
ครับ
การแลกคะแนนคุณดนัยเลือกผมนะผมเลือกคุณอมรรัตน์คุณอมรรัตน์เลือกผมวนเวียนกันอย่างเงี้ยแล้วก็มีใครรู้จักใครมากก็แลกคะแนนกันไปเนี่ย
แลกกันไป
ครับ
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่สามารถทำได้แต่
อืม
ต้องไม่ได้จ่ายเงินกัน
ครับ ครับต้อง
ค่ะ
ต้องไม่ได้หัวแบบประเภทมีใครสักคนหนึ่งเขียนโพยมาให้แล้วพวกเราเขียนตามโพยนั้น
ไม่มีการจ่ายเงิน
อืม
อืม
ต้องไม่ได้มีการจัดตั้งเช่นใส่เสื้อสีเดียวกันใส่เสื้อลายเดียวกันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนหรอกแล้วมาเลือกตามเสื้อตามเบอร์ตามที่เขามีการกำหนดเอาไว้ไอ้แบบนี้ไม่ใช่เดี๋ยวไอ้นี่มันโกง
อืม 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 ครับ
อ๋อนี่มันโกงเลยอืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันต้องดูว่าบล็อกนั้นแปลว่าอะไรแต่ถ้าแลกกันเนี่ยนะครับแลกกันแบบที่เราคุยกันอย่างเงี้ยว่าสวัสดีครับผมมาจากตรงนี้อ้าวผมรู้จักเคยเห็นหน้านี่หรือรู้จักกันมาอยู่แล้วเพื่อนกันอยู่อำเภอเดียวกันนะครับอยู่จังหวัดเดียวกันอ่าเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนเป็นที่รู้จักในแถบนั้น
อืม อืม
วงการทำงานร่วมกันมาบ้างเคยเจอกันเงี้ยมันไม่เป็นไร
โอเค
นะครับ
ครับอืม
เพราะระบบมันเปิดให้ทำแบบนั้นได้อยู่แล้ว
ครับครับดังนั้นดังนั้นการนับคะแนนใหม่มันก็จะไปเชื่อมโยงกับนิยามของคำว่าบล็อกแล้วก็แลก บล็อกอย่างไรผิดอย่างไรไม่ผิดไอ้แลกมันไม่ผิดอยู่แล้วล่ะโอเคก็ชัดเจน
ครับ
นอกเหนือจากตรงนี้อีกประเด็นหนึ่งที่พูดกันเยอะเหลือเกินก็คือเรื่องคุณสมบัติที่มันไม่ตรงกับอาชีพ
แต่ผม
เช่นมาสมัครกลุ่มอาชีพนี้แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยทำอาชีพอื่นไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะตรวจสอบด้วยไหมครับ
คือจริงๆมันต้องตรวจสอบนะครับและเรื่องนี้เนี่ยจะไปโทษผู้สมัครก็ลำบาก
อืม
ยกตัวอย่างสมมุตินะครับว่าผู้สมัครทำผม
ครับ
แล้วก็ค้าขายด้วย
ครับ
อืม
แล้วก็เป็นครู
ครับ
ค่ะ
จะให้ลงอันไหนดี
มีหลายอาชีพ
อ๋อใช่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 
เออเขามีหลายอาชีพใน
กรรมการก็
ใช่
ตัวอ้าว
ต้องคัดว่าอันไหนที่เป็นอันที่ตรงที่สุดถูกไหมครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าเขามีคุณสมบัติหลากหลายก็ต้องเอาอันหนึ่งอันใด
อืม
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าลงผิดเนี่ยจะไปโทษคนที่เป็นผู้สมัครก็ผู้สมัครเขาก็เขียนไปอ่ะ อันนี้มันต้องอยู่ที่กรรมการมันเหมือนกับเวลาเราไปสอบเข้าอ่ะครับ
อืม ครับ
ก็เขาบอกว่าให้เอาเด็กเจ็ดขวบถึงจะเข้าปหนึ่งได้ไอ้คนนี้หกขวบกว่าก็กรรมการให้เข้าให้ทำไง
ครับ
อืม
จะไปโทษพ่อแม่ผู้ปกครองใช่ยังไงอ่ะ
ครับ อืม
เหมือนกันครับกรณีแบบนี้มันก็ต้องดูที่คนที่เป็นกรรมการ
อืมอืมครับทีนี้ทีนี้ที่มันวุ่นวายแล้วก็วิจารณ์กันเยอะเป็นไปได้ไหมครับว่า ขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ยคู่มือปฏิบัติของกกตเนี่ย มันอาจจะมีปัญหากันสักนิดหนึ่งในเรื่องของการตรวจสอบกลั่นกรอง ไอ้คุณสมบัติที่เขากรอกมาในใบสวสามนะครับ
คืออันนั้นเนี่ยด้วยอันนั้นด้วยระดับหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมเรียนอย่างนี้ครับว่า เวลามันเกิดระบบใหม่ขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดยังไม่เข้าใจดีพอ
ครับ
สิ่งที่ต้องทำโดยเฉพาะในยุคสมัยนี้คือการ simulate หรือการทดลองท
ครับ
ำนะครับซึ่ง กรณีแบบนี้ทดลองทำได้ไม่ยากเลยกกตเนี่ยควรที่จะได้ไปเชิญ คนจะเป็นในมหาวิทยาลัยในอะไรก็แล้วแต่นะครับมาช่วย
ครับ
ลองใช้วิธีลองดูว่าสมมุตินะอ่ะ กลุ่มนี้มาจากอำเภอนี้
ครับ
ลองเลือกมาแบบนี้สิแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างและท่านจะพบครับและท่านจะต้องทำแบบนี้เหมือนเวลาเขาทดสอบกรรมการกีฬานะครับ
ครับ อืม
เขาจะให้คนที่เป็นนักกีฬาที่เชี่ยวชาญหน่อยมาแล้วก็จะแกล้งเล่นโกง นะครับจะแกล้งทำคะแนนผิดทำคะแนนถูกส่งให้กรรมการดูอะไรพวกนี้จะมีหมดเลยนี่คือการทดลองนี่คือการ simulate เพื่อที่จะให้รู้ว่าพอไปเจอของจริงจะเป็นยังไง
อืม
เหมือนทหารนะครับเขาฝึกซ้อมแทบตายเขาฝึกซ้อมเหนื่อยยากเหมือนที่คนบอกไงว่าความโหดร้ายในสนามฝึกคือความปราณีในสนามรบนะ
อืม ครับ
ความปราณีในสนามฝึกคือความโหดร้ายในสนามรบเหมือนแบบตอนเนี้ย
ครับ
กกต.ต้องขออภัยท่านอาจจะไม่ได้ทำไอ้ simulation นี้เลยไม่ได้ลองทดลองอะไรสักสิ้นเลย
ไม่ได้ทำเลยครับ
อืม
ท่านเลยไม่รู้เลยจะเกิดอะไรยังไงขึ้นได้บ้างและระบบนี้มันเป็นระบบใหม่ถามว่าท่านไม่เคยใช้หรือเคยสิครับเมื่อตอนคราวที่ได้สวสองร้อยห้าสิบคนมาเนี่ยห้าสิบท่านมาจากระบบนี้นะครับมาสองร้อยแบบเนี้ยแล้วก็คสช.ตัดเหลือห้าสิบนะ
อ๋อ เหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่เคยได้ใช้นะมันเคยใช้ไปแล้วนะครับ
อืม เคยใช้มาก่อนแล้ว
เคยใช้มาแล้วเหรอฮะ
อืม
เคยใช้ไปแล้วครับไม่ใช่ครั้งแรกนะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะตอน
ลืมไปแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
ลืมไปแล้วนะเนี่ยอืม
นั้นใช้ไปแล้วแต่มันไม่เอิกกระเริกแบบนี้
อ๋อ
อ๋อไม่เอิกเกริกอืม
ไปดูในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญกำหนดไว้เลยครับว่าให้ทำแบบนี้ตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยแล้วคสช.ตัดเหลือห้าสิบเอาไปผนวกกับคนที่คสช.หามาสองร้อย
อ๋อ อืม อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นห้าสิบคนเนี่ยเขามาอย่างนี้แล้ว
อืมอืม
ควรจะได้ศึกษาตอนนั้นแล้วควรจะใช้สิ่งนั้นแหละเป็น
อืม
simulation ในการเรียนรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างไปถามบรรดาท่านที่ผ่านกระบวนการนั้นก็ได้แต่เท่าที่ผมทราบคือไม่มี
อืม ไม่มีเลย
แล้วก็ไม่ได้มีการทำอีกมันก็เลยไม่รู้ไงแล้วพอเกิดเหตุที่หน้างานเนี่ยเขาบอกว่ามีเหตุอันควรสงสัยถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าสงสัยไล่ออกไปสิก็เหมือนกรรมการกีฬาสงสัยไล่ออกไปสงสัยไล่ออกไป
ครับ
ท่านไม่ควรที่จะรอเนิ่นช้าจนกระทั่งมาถึงท้ายปลายทางแบบนี้ผมว่าถ้าไม่มีทางออกอื่นใดนะครับท่านต้องสั่งให้เลือกใหม่หมดเลย
ครับครับ
อ๋อสั่งให้เลือกใหม่หมด
จริง ๆนะ
อืม
อาจารย์ หลายคนก็มีคำถามนะ ไอ้ที่มันอิลุงตุงนางมากกว่าที่ควรจะเป็นนะนะ เป็นเพราะ เป็นเพราะกกต.มืออ่อนหรือเปล่า ถ้ากกต.ไม่มืออ่อน สมคบคิดหรือเปล่า จงใจหรือเปล่าที่ปล่อยให้มันเกิดสภาพวุ่นวายอย่างเนี้ย อาจารย์คิดอย่างไรครับ
ค่ะ
ผมว่าให้ความเป็นธรรมกับกกตเนี่ยอันที่หนึ่งคือระบบซับซ้อน
ซับซ้อน
แต่ระบบซับซ้อนก็ไม่ได้เป็นข้ออ้างเพราะว่ามันศึกษาได้ทำความเข้าใจได้อธิบายได้
ครับ
แล้วหาวิธีการในการจัดการกับระบบได้
ครับ
ข้อสองเนี่ยผมว่าจะไปถึงขั้นไปมีนอกมีในอะไรเนี่ยไม่แน่ใจแต่ผมว่ามืออ่อนนะใช่
ครับ มืออ่อนนะใช่
มืออ่อนใช่
มืออ่อนนะ
คือ
<laughs> อืม
ใช่
กรรมการเนี่ยนะครับต้องขออภัยท่านต้องเข้มแข็งและเด็ดขาดกว่านี้
อืม
ท่านไปดูกรรมการกีฬาทั้งหลาย
อืม
ยิ่งกีฬาไหนที่มันได้เสียสูงยิ่งมันมีแต่นัดนั้นนัดเดียวแล้วมันนัดชี้ขาดเลยกรรมการยิ่งต้องเข้มแข็งและเด็ดขาดครับ
ใช่ เห็นด้วย
ทำอะไรบิดพริ้ววิ่งมาเถียงกรรมการยังโดนใบเหลืองใบแดงเลยถอดเสื้อยังโดนใบเหลืองใบแดงเลยถูกไหมครับ
ใช่ อืม
ดังนั้นเนี่ยกรรมการต้องเข้มแข็งและเด็ดขาดกว่านี้ครับ
โอเค
ณตอนนี้เนี่ยเป็นตัววัดแล้วล่ะว่าถ้าท้ายที่สุดท่านทำอะไรไม่ได้ท่านคิดว่ามันมารุมมาตุ้มจนกระทั่งถือได้ว่าการเลือกกันเองทั้งหมดนี้มันไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลยครับเป็นโมฆะไปซะ
อืม อืมอืมก็กล้าหน่อยว่ากันงั้นเถอะอืม
ก็ต้องแบบนั้นคือผมเนี่ยยังเห็นใจบรรดาคนที่ทำดีนะ
ห้าห้า
คนที่จริงๆแล้วเขาก็แลกคะแนนกันเขาไม่ได้ไปทำอะไรที่มันถือว่าเป็นการโกงอ่ะ
อืม
ยังเกรงใจท่านเหล่านี้อยู่แต่ถ้าท้ายที่สุดมันเกรงใจกันไม่ได้แล้วเพราะว่ามัน มากเสียจนไม่สามารถถือได้ว่าการเลือกทั้งหมดมันสุจริตเที่ยงธรรม
ครับ
ก็ต้องเริ่มใหม่หมด
โอเคเอาละครับครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์
อืม ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ข้อเสนอของอาจารย์
ครับสวัสดีครับ อืม
ดรเจษฎ์ โทณวณิชค่ะ
โอ้โอ้โหน่าสนใจนะน่าสนใจอืม
ใช่ค่ะ อยู่ที่กกตแล้วล่ะ จะเลือกทางออกยังไง
ยังไม่คิดว่าสมคบคิด
อืม
ยังไม่คิดว่าจงใจ
ค่ะ
ยังมองบวกสักนิดหนึ่ง
กับกกต
ก็แค่มืออ่อนไง
อ่า มืออ่อน
แต่กกตมืออ่อนนี่ก็แย่ <laughs> ก็แย่แล้วนะ
อ่ะ